นี่กิจกรรม ลูกเสือยุวกาชาด เป็นกิจกรรม ประกอบอาหารนะคะ กิจกรรมของลูกเสือยุวกาชาดเด้อการประกอบอาหาร กลุ่มนี้ทำอะไรกินเอ่ย
ผัดกะเพราหมูสับครับ
ผัดกะเพราหมูสับใส่อะไรบ้าง
ถั่วฝักยาวครับ
ใส่ถั่วฝักยาว
หอมใหญ่ครับ
หอมใหญ่หมูสับ ขนมของหวานมีไหมของหวาน มีอะไรเอ่ยของหวาน
สังขยาฟักทอง
สังขยาฟักทองใส่ฟักทองอยู่ใส่บาทนี่
นี่ครับ เฮ้ย
โอ้ ผู้ใดก็เฮ็ดให้ดีแท้ แม่ห้วยให้เฮ็ดเองสะต้นหนูค่ะสะต้นแม่จังไหน โอ้ฟักทองสวยมากสองลูกเลย โอเค เดี๋ยวไปดูกลุ่มอื่นนะคะบ๊ายบาย เดี๋ยวกลับมาดูตอนผัดเด้อการก่อไฟใครเป็นคนก่อไฟให้ นี่นะคะ เป็นการก่อไฟในรูปแบบของลูกเสือเด้อ ไม่ได้ใส่เตาได้อพี่น้องใส่อิฐบล็อกหรือว่าก้อนหิน เก่าหรือแตกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ กลุ่มนี้ทำอะไรเอ่ย
ข้าวไก่ค่ะ
ทำอะไรคะ โอ้อูไก่ <laughs> พี่น้องได้ยินคำว่าอูไก่ป่ะพี่น้อง อูไก่ทำยังไงไหนไก่อยู่ไหนไก่
ไก่อยู่นี่ค่ะแต่หุงข้าวก่อน
อูไก่นี่ทำแบบไหนอูไก่
เอาไก่มาสับแล้วก็ล้างแล้วก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่ไก่ลงไป
โอ้
แล้วก็ให้น้ำ
เอาเดี๋ยวเราจะมาดูเดี๋ยวเราจะมาดูว่า อุไก่มันจะเป็นยังไง กลุ่ม อันนี้กลุ่มอะไรคะหมู่อะไร
หมู่ดอกสีทอง
หมู่ดอกสีทองห้วย อันนั้นหมู่อะไรนั่นน่ะพี่บอสหมู่อะไร หมู่ดอกมะลิหมู่ดอกสีทองเอาไปดูต่อไป เอาหมู่อุ้งปุ้งทำอะไรหมู่อุ้งปุ้ง
ต้มไก่ค่ะ
ต้มอะไรคะ ต้มไก่ขนมทำอะไรขนมหวานเรา กล้วยบวชชี หมู่นั้นขนมหวานทำอะไร สาคูไส้หมูหรือเปล่า สาคูกะทิ อ๋อ อ้าว ไหนล่ะอุปกรณ์วัตถุดิบเราอยู่ไหน ไหนไก่อยู่ไหนไก่ ไก่อยู่ในตะกร้า อันนี้เดี๋ยวไปดูวิธีการก่อไฟของ ลูกเสือนะคะ ใครเป็นคนก่อ พี่ ผมครับ อ้าวพี่ธันวาเอาไหนป.6 เดี๋ยวป.6 จะก่อไฟติดหรือเปล่ามาดูกัน อ้าวเดี๋ยวไปดูหมู่ต่อไป โอ้อ้าวหมู่นี้ ทำอะไรเอ่ยเมนู
กะเพรา
ผัดกะเพราทำไมได้ ต้มน้ำ
ข้าวเหนียว
ต้มน้ำอะไรคะ นึ่งข้าวเอ้าไม่ได้หุงข้าวเหรอ
ไม่มีหม้อไฟฟ้าบอกคุณครูเนี่ยใช้โบราณ
คือบ่หุงเอาเองเลยหุงหม้อเลย ไหนผัดกะเพราอยู่ไหนผัดกะเพราไหนไหนวัตถุดิบอยู่ไหน
เขามี
ไหนไอ้ไก่อยู่ไหนล่ะไก่ โอ้คือเบาลงมาลูก
ไปเอาลงมา
เอาลงมาแล้วเอาไก่ลงมาไก่ขาเราไปกุ้มเนี่ย ไก่ฆ่าหรือยัง
ไก่บด
โอ้ไก่บดโอ้ยว่ามันขาไก่มากไหม เอา
ก็บอกว่าอยากกินซอยจุกับ
ซอยจุไหนหมู่ไหนเอาซอยจุมา หมู่นั้นจะได้คะแนนเต็มเด้อ <laughs> ของหวานทำอะไรขนมหวานของเรา
เปลี่ยนเป็นกล้วยบวชชีแล้วค่ะ
กล้วยบวชชี เหรอเออ เอาหมู่นี้ไปนั่งนั่งนั่งลงนั่งลงเดี๋ยวถ่ายรูปหมู่นิดนึงตีนั่งลงตีหันหน้ามา ยกเยี่ยม น้องทิพย์นั่งลง อ้าวหนึ่งสองสามแจ๋ว เอาหมู่น้ำตาลทำอะไร
ขนมจีน ค่ะ
ไหนล่ะขนมจีน
มีครับ
โอ้ น้ำยาอะไรคะ
น้ำยากะทิ
น้ำยากะทิน้ำยาปลาหรือน้ำยาไก่
ปลาค่ะ
ปลา
ปลาดุกค่ะพวกค่ะ
ว้ายมันที่เป็นส่งไหนเนาะบัดนี้เนาะ ขนมแล้วขนมหวานทำอะไร
บัวลอยค่ะ
บัวลอยเจ้าเพื่อนอยาก <laughs> เอา มีลูกชิ้นใส่ด้วยไหม
อันนี้เขาลงตอบเลย
ไหนอ่ะอยู่ไหนล่ะ อ๋อเอานั่งลงเอาสไปซ์มานั่งกับกลุ่มตัวเองสิสไปซ์นั่งลงเอายกลูกชิ้นขึ้นด้วย เอาหันหน้ามาทุกคนหันหน้ามาเยี่ยมหน่อยเยี่ยม เอาหนึ่งสองท่านหนึ่งสองแจ๋วเอา หมู่นี้ทำอะไร
กลุ่มนี้ทำไข่เจียวใส่กุ้งครับ
ฮะ โอ้โหคือหลายเมนูแท้ของหวานเด้
แล้วก็มัน
มันเชื่อมมันอะไรนะที่ไอ้มิกจะเอามา มันข้าวก่ำ ถ้าข้าวไม่ก่ำกินไม่ได้เหรอ ฮะ ในวิธีการก่อไฟติดหรือยัง โอ้ติดแล้วใครเป็นคนก่อให้ นั่น แสดงว่ากลุ่มนี้ถือหักคะแนน ก็ต้องเป็นนักเรียนก่อเอง เออ อ้าว หันหน้ามาเร็ว หันหน้ามา เยี่ยม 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 หันหน้ามา หนึ่ง สอง โอเคค่ะ เอาปลาดุกมาทางไหนเด็ดสมอแหลบ่ โอ้ย ครูขา ครูขา จับปลาดุกให้หนูแน่พะนะ ครูกะย้านปลาดุกตอดคือกัน ปลาเป็นๆ ปลาเป็นๆ